สวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
สุดยอดแท้นุ่น
อืม
อะไรเนี่ย
รักรัก อุ้ยมันตะเกียงของลูกน้องขับรถมา ไม่มีไม่มีเทียนนะคะ
น้องเขามาเซอร์ไพรส์เลย
โอ้ยดูมันใส่เสื้อ
อุ้ยมาจากสวนมัน ออกจากสวนมัน
ขี่มอไซค์มานี่นะ
ที่นี่
ออกมาจากสวนมัน แสดงว่าขโมยแม่มาแน่นอน
อย่าพูด เดี๋ยวไม่เห็นคลิป
แม่แม่ไอ้นุ่นมันขโมยมาเด้อเนี่ย
ขโมยแม่มาอีกโอ้มาอยู่บ้าน
เออดูว่ะดูแต่มันใส่เสื้อ ดู ไอ้นี่ดิขายข้าวดิ
ออกออกจากสวนแล้วมาเลยนะ
ใช่
ป้า
เปิดดูชุดมันดู ดูสภาพ
แล้วมาแบบ มาคนเดียวอีก
ใช่หมวกกันน็อกไม่ใส่ไม่มีหมวกกันน็อกนั่น
ไอเราก็นึกว่าแต่ เอ๊ะ มันบอกว่าออกมาจากละหารทรายแล้วนะทำไมมันมาช้าจัง ที่ไหนได้ ขี่มอไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
จากบ้าน
นี่ขอบคุณมากเลยค่ะ
เอา
ของฝากอีกแล้วอ่ะ เอา
ถ่ายรูปให้หน่อย เอา
เทลูกพี่จ๋า
เอา
ถ่ายรูปก่อน
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อีกรูป
โอ้ยถือกล้องโย
สุขสันต์วันเกิดนะแคร์
น่ารักตะมุตะมิเลย
อีกแล้ว ของฝากอีกแล้ว
Happy Birthday ลูกพี่จ๋า
วีมันละลายมาน้องขับรถ้
อู
รถ
ดูว่ะ
โอ้
รถมอเตอร์ไซค์มา
สู้แบบสุดๆอ่ะ
อันนี้เดี๋ยวเอาไปให้น้องตังกินได้ไหม
ได้ได้ได้มันนอนนอนโกงตูดอยู่ดูหนังอยู่บ้าน
เอาไปนู่นแล้วเหรอ
ใช่เพราะว่าไปหาลูกพี่มา
ปาดสุดยอดเลย ขี่มอไซค์มานี่นะ
ใช่แหละ
วันนั้นก็
กินน้ำไหม
ของขวัญเอาให้แล้วอ่ะ
ไม่ ไม่จะเอาอันนั้นให้อ่ะ
เอาอะไร
เอาเลย
มะม่วงดองอ่ะ แต่ว่าไม่ทัน ไม่ทัน
สู้จริง
ไหนหันหน้ามา
ๆเลยลูกลูกน้องคนนี้ เฮ้ยทำไมหน้าขาวกว่าเดิมวะ
สุดยอดจริงๆค่ะ
ฮะ
นะเขาก็ลืมครับ
ไอ้ทำอะไรหน้าขาวแท้
เขาแป้งไม่ไม่ได้ให้ทำงาน
ขอบคุณมากนะคะ ที่แบบว่าโอ้ขี่รถมาเซอร์ไพรส์แบบไกลมากเลยนะ
ถึงมันจะเอียงแค่นี้ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้นะครับ
มันอยู่ที่ใจอะค่ะ
มัน ดูดิครับ เทียน
ยอด
มันหล่นไปข้างข้างล่างหมดแล้ว ข้างๆหมดแล้วอะ
มันละลาย
แต่น้องก็สู้น่ะ สู้มากเลย ขี่มอไซค์มาจากอำเภอประคำเพื่อที่จะเอา
บอกว่า เอาเค้กมาให้
เค้กมาให้ลูกพี่ สุดจริงๆ
ถามตลอดเลยว่าจะกลับบ้านวันไหนกลับบ้านวันไหนเออวันนี้ก็โทรมา
ได้ถ่ายคลิปตอนซื้อไหมนี่
ไม่ได้ทายไม่ได้
เอาแล้วทำไมไม่ถ่ายล่ะ
โอ้ ไม่ถ่าย
อู้ไม่ไว้ให้ลูกพี่ลุงสองคน ลูกน้องไม่ทัน รีบ
ป๊อดบิดมาเองต้องใส่กล้องบนหมวก เอ้ย ไม่มีหมวกกันน็อก
มันแก๊บเนาะ
หมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่มามาแบบสภาพแบบดูอะ
อืม ต้องใส่เหมือนแก๊ปอะ
รีบมาจากสวน
มันไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวลูกน้องจะไป
สวนไหน
ถ้าแม่รู้แม่จะด่าไหมนี่
สวนซับคณิงอ่ะ ทางไปโนนอ่ะ
ซับคนิงอยู่นี่อู
อ๋อซับคณิง
้
ใช่
อยู่ในป่านั่นน่ะ ป่ายูคานั่นน่ะ
ป่ายุคาก็ป่ายาง
คุ้นๆซับคณิง
ซับคนิงเส้นนู่นน่ะ
ทางไปทางลัดไปไปเขื่อนลำนางรองอะเหรอ
นนดินแดงอ่ะ อืม
มาทำอะไรอยู่เนี่ย
ขุดมัน
อย่าบอกนะขี่มอไซค์มาจากบ้านมาซับคณิงนี่นะ
ใช่ไปบ้านแล้วก็ไปเอ่อจากบ้านส่งแม่เอาของไปไว้ให้พ่อแล้วก็ ออกมาเลย
โห
แล้วได้บอกแม่ไหม
บอกแม่เดี๋ยวมาด้วยแป๊บหนึ่งบอกแม่เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
แม่ไม่ด่าเลยนี่
เออไม่ได้
บอกแม่ เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
ยอด
ใช่ไปหาลูกพี่ก่อน
ไม่ ให้พี่รัดอยู่รออยู่หลานทรายก็ได้
โอ
สุด้ยอดมาก
ขากลับเดี๋ยวเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถพ่วงกลับ
ไม่ได้ เดี๋ยวลูกน้องจะไปขายมันแค่เบ็ดเลี้ยวไอ้เบ็ดรู้
อ๋อไอเบสรอ
ใช่
ต้องรีบกลับไปหาไอเบสอีก
ใช่เขากำลังขุดมันรอเยี่ยมเฮง
ไปขายอยู่ไหน เยี่ยมเฮง
ใช่
หนุ่มเยอะไหม
ฮะ
ไปหาหนุ่มเหรอ่ะ
ผู้บ่าวเยอะไหมอยู่นั่น
ไม่มีอ่ะ
ได้ยินข่าวว่าโสดแล้วเหรอ
ไม่มีใครเลย มีแวนอยู่อุ้ย
อ๋อ ก็เห็นโพสต์ว่าโสด
อ้าวตกลงยังไงเนี่ย
เอ้ามีแวนอยู
ดูมันใส่เสื้อ่วะเป็นคนง่าย ๆ นะน้องนุ่น
สุดยอด เสื้อขายปุ๋ยนี่แหละเสื้อ
มีแต่เสื้อขายปุ๋ยไอ้เสื้อ
เสื้อราคาแพงด้วยนี่
ไอ้เสื้อที่พี่ให้ใส่ก็ไม่อยากใส่หรอก
ใครไม่มีตังค์ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกคือน้องมาจากสวนปกติน้องจะเป็นคนแต่งตัวสวยมาก สวย แล้วได้ไปบ้านน้องนุ่นไหมเมื่อวาน
ไม่ได้ไปลูกน้องโซไม่เมื่อวานเสียดายอยู่
สอบ
โซสอบเสร็จประมาณ
ตะดมอะไรก็ไปเดี๋ยวเมื่อวาน
พี่ว่าจะไปก็เลย โอ้รีบไม่ดีกว่า ไว้วันหลัง โอกาสหน้า
วันหลัง ไม่ค่อยไปก็ได้ที่แรกว่านุ่นว่าจะมาด้วย แต่ว่ากลัวไม่ทันกัน
อืม
ฮะ
ไม่ทันพี่รีบ
กลัวไม่ทัน
อ้าว
กลัวไม่ทันลูกพี่อ่ะ
อ้าวทำไมไม่มาล่ะ
เอาที่แรกว่าจะมาใช่
มันต้องมาแต่เช้า
ที่แรกว่าจะมา ตอนรอหาลูกพี่เนี่ยกำลังคุยกันว่าเตรียมตัวออกมา
สมโพเลยมันโทรมาตั้งแต่เช้า แล้วมันก็ไม่พูดมันก็ไม่บอกอะไร
ที่แรกว่าจะมา
พี่อะนอนเพิ่งตื่นตอนโทรมานั่นแหละแบบกำลังมาถึงตอนตีห้าไม่ได้นอน
ถ้ามันมาแต่เช้าอ่ะ ได้ผูกแขนรถใหม่อีก แต่ว่ายังว่าแหละรถใหม่ก็ยังไม่ให้ออก
มาร้านลูกพี่
รถก็ไม่ได้ล้าง โอ้ยสกปรกจัง
แล้วลูกพี่เอาไปจอดไหนในบ้าน
จอดนู่นแหละ เดี๋ยวพี่ก็จะขับไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
จอดบ้านแม่
เดี๋ยวลูกน้องจะไปก่อนเด้อเดี๋ยวลูกน้องไม่ทันเขาเขากำลังขุดมันใกล้เสร็จแล้ว
โอเค
ลูกน้องจะไปเป็นเด็ก
ขอบคุณมาก
ไปบ้านนู่นหรือว่าไปซับคณิง
แล้วบ้านก่อนให้มันไปรอรับอยู่บ้าน
อ๋อ
ไปรออยู่บ้าน
สุดยอด ถ้าน้องสาวโอ้ย ถ้าพี่สาวไปด้วยนี่
สุดยอดสู้ๆ สู้ๆ
เปอร์เซ็นต์มันเยอะ โอ้ย
เปอร์เซ็นต์ได้
เปอร์เซ็นต์ได้ใช่ไหมถ่ายเบสไปคนเดียวนี่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ย
ใส่สติกเกอร์รำไรยัง
ใส่เร็ว
เออ นั่นแหละ
บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆเออพี่ๆ
ขอบคุณมากขอบ
เดี๋ยวจะติดเหมือนในไลฟ์สดบ๊ายบายครับ
เออพี่ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีครับบ๊ายบายน้องไป
ค่ะ วันที่สิบแปดก็เจอกันนะ
สู้ๆนะ ไอ้น้อง
วันไหนนะ
สิบแปดก็เจอกันนะคะ
โอ้ยลูกน้องจะอยู่ไหมผัวสารคาม
เอา
ต้องดูก่อนบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเราสตาร์ทรถก่อน
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขับรถดีๆเด้อ
เออว่ะมาแบบ
ขับรถมอเตอร์ไซค์
เออ นั่นแหละ
ขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ขับรถดี
เนี่ยได้ข้อมูลมาจากลูกพี่ทั้งนั้นเลยหลังๆมา
สุดยอดมากน้องนุ่น
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมไปหาผู้บ่าวล่ะ
เอ้ยผู้บ่าวไม่อยู่ผู้บ่าวไม่ฉีดวัคซีน
อย่าขับเร็วนะ ขับดีๆ ไปเลย
ไอ้หลบทำไมอ้วน ดูมันหลบ
ไป เข้าห้องน้ำ
เมื่อคืนก็น้องขวัญเซอร์ไพรส์ไปแล้ว
กินเค้กว่ะ
โอ้ยน้องสองผัวเมียนี่แหม่
เราจะเดินทางกันต่อแล้ว ไอ้เกม ไอ้ล้างมันฝุ่นยังไงไม่ถู ไอ้นี่ล้างแต่ของเจ้าของ
ของเจ้าของก็ล้างดีๆแหล้วเนาะ
โอ้ ดูมันล้าง
ไปปิดบ้านจะเอารถไปเก็บ
ไปโอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
ไปแล้วนะคะสำหรับ
ขอบคุณน้องนุ่นไปแล้ว
น้องรุ่นนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
เดี๋ยวยังไงเจอกัน คลิปต่อไปแล้วกัน
บ๊ายบาย
Happy Birthday เจ๊จ๋าอีกรอบ จุ๊บจุ๊บ bye bye สวัสดีครับ
ไป.